โรงเรียนบ้านศรีศรัทธามิตรภาพที่ 176 ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลโพไทรงาม อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต 2 ได้เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2512 เป็นต้นมา กิจกรรมที่ส่งเสริมค่านิยมหลัก 12 ประการ โรงเรียนบ้านศรีศรัทธามิตรภาพที่ 176 ได้ดำเนินการกิจกรรมที่ส่งเสริมค่านิยมหลัก 12 ประการ ตามแนวทางการพัฒนานักเรียนให้ได้เรียนรู้ บทบาท หน้าที่ตามหลักวิถีประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ตระหนักถึงความเป็นไทย มีคุณธรรม จริยธรรม เคารพกฎกติกา ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ร่วมกันอย่างมีความสุข ข้อ 1 มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ดำเนินการดังนี้ เปิดเพลงปลูกฝังความรักชาติ เพลงพระราชนิพนธ์ ก่อนเข้าแถวตอนเช้าและพักกลางวัน การเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน การจัดกิจกรรมสวดมนต์สุดสัปดาห์ การฝึกสมาธิก่อนเข้าเรียน เคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น วันแม่แห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติ
จนถึงทุกวันนี้ ได้เราบุญชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งบรรพบุรุษของเรา ได้เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และเอาความลำบากยากเข็ญ เขาแลกไว้ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ เราต้องมีชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ทั้งหมดรวมชาติต้องเที่ยงตรง ตะหรือไทยรวมเพื่อชาติไทย
ข้อ 2 ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน มีอุดมการณ์ในสิ่งที่ดีงามเพื่อส่วนรวม การกล่าวคำปฏิญาณตนหน้าเสาธง จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีตามหลักสูตร การจัดกิจกรรมจิตอาสา การยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลที่ทำความดี จัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านสื่อต่างๆ เช่น เพลง นิทานคุณธรรม สถานการณ์ วีดิทัศน์ที่สอดแทรกความซื่อสัตย์ เสียสละ และการจัดกิจกรรมปลูกฝังเรื่องความดี ของหายต้องได้คืน ข้อ 3 กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ การจัดกิจกรรมการยิ้มแย้มน้อมไหว้สวัสดีคุณครู จัดกิจกรรมการส่งเสริมให้นักเรียนได้ปฏิบัติ และทำกิจกรรมการปลูกฝังค่านิยมความกตัญญูในวิถีชีวิต การจัดกิจกรรมวันสำคัญที่แสดงถึงความกตัญญูต่อบุคคล เช่น วันแม่แห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติ วันไหว้ครู ข้อ 4 ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียน ทั้งทางตรงและทางอ้อม การศึกษาในห้องเรียนด้วยความตั้งใจ ศึกษาหาความรู้จากสื่อต่างๆ ศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน เช่น ห้องสมุด การจัดกิจกรรมทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน การจัดกิจกรรมรักการอ่านในห้องเรียน
ขาเดียวได้กดขาเดียวได้แต่สองขาต้องมาทำไงลูก เริ่มใหม่พร้อมหนึ่งสองสามไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาตามมาแล้วไป ระวัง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 ด้วยค่ะเล่นระวังด้วย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไป ไปแล้ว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 เดี๋ยวนะ ปีนไปได้ตรงนี้อย่าเพิ่งไปปีนไปได้ปีนไปเร็ว ตรงนี้ไป ตอนนี้ฝั่งที่หนึ่งฝั่งที่สองนำอยู่
ข้อ 5 รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันงดงาม การจัดกิจกรรมอนุรักษ์ความเป็นไทย ด้วยการให้คณะครูและนักเรียนร่วมกันใส่ชุดผ้าไทยในวันศุกร์ทุกสัปดาห์ กิจกรรมมารยาทไทยในการรับประทานอาหาร กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นของชาติไทย เช่น การทำบุญในวันพระ วันเข้าพรรษา งานบุญบั้งไฟ กิจกรรมวันภาษาไทย ที่ปลูกฝังการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง ข้อ 6 มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่ และแบ่งปัน การอบรมบ่มนิสัยที่ดีแก่นักเรียนหน้าเสาธงในตอนเช้า กล่าวคำปฏิญาณตนในกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี จัดกิจกรรมปลูกฝังเรื่องความดีของหายต้องได้คืน การสวดมนต์นั่งสมาธิในวันสุดสัปดาห์ การปฏิบัติตามข้อตกลงของห้องเรียนในโรงเรียน ข้อ 7 เข้าใจ เรียนรู้ความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่ถูกต้อง การจัดกิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน การประชุมสภานักเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตย จัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาหน้าที่พลเมืองดี การจัดกระบวนการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ข้อ 8 มีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ผู้น้อยรู้จักเคารพผู้ใหญ่ การจัดกิจกรรมยิ้มแย้มน้อมไหว้สวัสดีคุณครู กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่รับไหว้น้อง ในกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ระเบียบแถว ความมีวินัย การปฏิบัติตามกฎระเบียบ กติกา ข้อตกลงร่วมกันของห้องเรียน การแต่งกายที่ถูกต้องตามระเบียบ สะอาด การสร้างจิตสำนึกในการมาก็ไหว้ ลาก็ไหว้ ข้อ 9 มีสติ รู้ตัว รู้คิด รู้ทำ รู้ปฏิบัติ ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การจัดกิจกรรมฝึกสมาธิแก่นักเรียนก่อนเข้าเรียน การจัดกิจกรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การปฏิบัติหน้าที่รักษาความสะอาดในโรงเรียน ข้อ 10 รู้จักดำรงตนอยู่โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการหนึ่งห้องเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ การจัดกิจกรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการออมเงินในห้องเรียน การสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ข้อ 11 มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำหรือกิเลส ความละอายเกรงกลัวต่อบาป การเข้าร่วมการแข่งขันกีฬากับชุมชน การเข้าร่วมกิจกรรมการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เดินรณรงค์ป้องกันยุงลาย ร่วมกับชุมชน การจัดกิจกรรมเดินทางไกลของลูกเสือเนตรนารี และการรู้จักการดำรงชีวิตด้วยตัวเอง ข้อ 12 คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าของส่วนตน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี การร่วมกันทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน วัด ทางสาธารณะในหมู่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพไซงาม ปลูกต้นไม้ลดภาวะโลกร้อน การจัดการเรียนรู้ที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้
พูดตาม
สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12ใช้คิดอะไรให้ส่วนรวม
โรงเรียนบ้านศรีศรัทธามิตรภาพที่ 176 ได้นำนโยบายค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการสู่การปฏิบัติ โดยกำหนดแนวปฏิบัติในโรงเรียนดังนี้ โรงเรียนได้ผนวกค่านิยมหลัก 12 ประการในการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม เช่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มีการประกวดเล่าเรื่อง อ่านทำนองเสนาะ ท่องบทอาขยาน คัดลายมือ แต่งเพลง กาพย์กลอน เป็นต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีกิจกรรมการเรียนรู้ตามแหล่งประวัติศาสตร์ ทำโครงงาน โครงการตามแนวพระราชดำริ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ มีการประกวดวาดภาพ ร้องเพลงเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีไทยเป็นต้น โรงเรียนได้มีการปลูกฝังและพัฒนาค่านิยมหลัก 12 ประการให้กับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เน้นการปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันจนเกิดเป็นพฤติกรรมที่ยั่งยืน ทั้งนี้ให้มีการพัฒนาและประเมินอย่างเข้มข้นในแต่ละระดับชั้น โรงเรียนได้กำหนดวิธีการเรียนรู้ค่านิยม 12 ประการให้เหมาะสมกับวัยและศักยภาพของผู้เรียน เช่น ระดับประถมศึกษาให้เรียนรู้ผ่านบทเพลง นิทาน เหตุการณ์ หรือการศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ อาทิ สถานที่จริงทางประวัติศาสตร์ หน่วยงานตามโครงการพระราชดำริ พิพิธภัณฑ์ เป็นต้น ระดับมัธยมศึกษา ให้เรียนรู้ผ่านการศึกษาเปรียบเทียบ หรือเหตุการณ์สำคัญในอดีตและปัจจุบัน เพื่อการพัฒนาการอยู่ร่วมกันในเชิงสร้างสรรค์